โอเคครับผมก็สวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม MasterZTae CH นะครับวันนี้ผมไม่ได้มาเล่น Roblox หรือว่าอะไรนะผมมาจัด tier list ของสไตล์ใน Untitled Boxing Game กันนะครับซึ่ง Untitled Boxing ก็เป็นเกมที่ผมก็เล่นอยู่นะครับในปัจจุบันก็ยังเล่นอยู่นะเพราะว่า ไม่มีเกมที่จะเล่นนะครับเลยมาเล่นเกมในส้นตีนนี่แหละนะครับเป็นเกมที่ผมเล่นมาตั้งนานแล้วตั้งแต่สมัยนู่นเลยนะสมัยมาแรกๆเลยนะครับ ก็ทั้งหมดนี้จะมาตัด 22 สไตล์นี้กันนะครับถ้าผมนับไม่ผิด โอเคครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเรามาเริ่มที่ basic กันก่อนนะครับ ขอบอกทุกคนก่อนครับว่านี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับไม่ได้เป็นความคิดเห็นของทุกคนเป็นเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับว่าผมรู้สึกยังไงสไตล์แบบนี้นะครับแล้วมาอยู่ tier อะไร งั้นเริ่มที่ basic กันก่อนนะครับ basic นะครับผมส่วนตัวผมคิดว่ามันเป็นสไตล์ที่ค่อนข้างจะสมดุลนะครับแล้วก็ balance นะครับในด้านของ สไตล์ระดับสีเขียวนะถือว่าเป็นสไตล์ที่สมดุล แล้วก็มีความเก่งในตัวข้อเสียก็ dash แล้วก็ หลบง่ายนะครับหมัดหลบง่ายหมัดค่อนข้างจะหลบง่ายนะครับ กับ basic ก็ให้ C แล้วกันนะครับ ให้ผมให้ประมาณ tier D นะครับ ให้ C ก็ได้ครับให้ประมาณ C นะ basic แบบผมนะ ต่อมาครับ Long Guard ครับผมนะ Long Guard แบบ patch ก่อนเป็นสไตล์ที่โกงมากๆแล้วระยะพอๆกับ Hitman และแรงพอกับ Hitman เลย patch นี้ต้องปรับมาระยะลดมานะครับแล้วก็ damage ขี้หมามากนะครับผมให้ D พอนะครับกับ Long Guard Smash นะครับ Smash เป็นหมัดที่โกงมากๆนะครับต่อยธรรมดาครับก็ นะครับโอ้ ต่อยธรรมดา แรงพอกับ Hitman นะครับแล้วก็ กด M2 เนี่ย damage พอๆกับ Slugger เลยนะ ก็ เวลาที่ถือว่ายังเล่นได้อยู่ใน patch นี้นะครับ อาจจะเล่นไม่ได้จะเล่นไม่ค่อยได้นะครับแต่ก็โกงมากๆครับให้ B เลย ต่อมาครับ Turtle ครับผม Turtle เป็นสไตล์ที่ เนี่ย Turtle เอาไว้ A ก่อนนะครับ Turtle ทำไมผมไว้ A ก็เพราะว่าหนึ่งเลยคือมันมี damage ที่แรงมาก ในเรื่องของ M1 นะครับแล้วก็ M1 ที่เจาะเกาะโคตรแรงนะครับแล้วก็ โล่ที่หนามาก Hitman ยังต่อยโล่ไม่เข้าเลยนะสำหรับ Turtle เนี่ยข้อเสียก็ dash นะครับ dash กากนะครับ ulti ก็ ulti ไม่ได้ดีมากพึ่งพาได้นะครับ ก็ประมาณนี้ ต่อมาเคาน์เตอร์ครับผม เคาน์เตอร์ใน patch นี้อาจจะไม่ค่อยดีมากนะเพราะว่า มันมีสไตล์ใหม่มาแทนก็คือโคนอสนะมาแทนเคาน์เตอร์นั่นเอง ทำให้เคาน์เตอร์ใน patch นี้อาจจะไม่ได้เก่งมากแต่ก็ยังเล่นได้ก็ผ่านนั้นอยู่ดีนะครับ ดีกว่า Long Guard นะครับ Trickster นะครับจาก โอ้โหอันนี้ไม่ต้องพูดมากเลยครับอยู่ F นะครับสไตล์นี้เฮ้ยไม่ มันยังพึ่งพาได้อยู่มันจะพึ่งพา dash ได้อยู่เพราะนั้นอยู่ดีนะครับ ส่วนตัวผมไม่ได้เล่น Trickster แล้วเพราะว่ามันโดน nerf มา nerf ในเรื่องของ dash แล้วก็ damage ที่ค่อนข้างจะเบานะแล้วก็ dash ไม่แบบสแปมไม่ได้มันหมดไวนะครับก็ให้ D พอ Corkscrew นะครับ Corkscrew ผมให้ D เหมือนกันนะครับเพราะว่า ข้อดีคือรีเลือดเร็วหมัดต่อยช้าแล้วก็ damage M1 M2 ที่แรงข้อเสียคือหลบง่ายนะครับ ง่ายแล้วก็ โลไม่ค่อยหนามากหนากลางๆดีพอคิมูระนะครับสำหรับ patch นี้คิมูระผม มองว่ามันยังสู้ ผมว่า patch นี้มันสู้เทอร์เทิลไม่ได้นะคิมูระนะ แต่แล้วแต่คนนะตัวผมให้ F นะครับคิมูระ ไปชาร์จครับผมชาร์จไม่ต้องพูดมากให้ S เลยนะครับชาร์จสไตล์ใหม่นะครับก็ไม่ใหม่มากแต่ก็ไม่เก่านะครับ สไตล์ที่มาก่อนโคนอสนะครับสไตล์นี้โกงมากนะครับชาร์จเนี่ย เอาจริงมัน ไม่ได้โกงหรอกครับ damage มันเบานะแล้วก็ถอยหลังไม่ได้แต่ว่ามันตะกุยลด stamina แล้วก็ตอดโล่ศัตรูต่อไม่พอศัตรูไม่มี stamina หลบมันก็สามารถ M2 ต่อได้อะไรอย่างนี้ เป็นสไตล์ที่โกงมากให้ S เลยไปอิปโป้ครับผม patch นี้เหมือนอิปโป้จะ โดน buff มาหรือเปล่าไม่ก็โดน nerf ไปแหละครับซึ่งส่วนตัวผมคิดว่าอิปโป้ยังเล่นได้อยู่ว่าอยู่ B นะครับ มาแฮนโลสไตล์กำกับครับอยู่ F นะครับ ไม่เก่งที่อะไรเลยสไตล์นี้นะครับ ส่วนตัวผมไม่เก่งครับอยู่นี่พอ วูฟนะครับโอ้โหสไตล์นี้ก็ไม่ต้องพูดนะครับ แม่ง ยังคงติด meta อยู่ทุก beta นะสำหรับผมจะผ่านไปกี่ patch มันก็ยังติด meta นะสำหรับวูฟเนี่ยเพราะว่ามัน เป็นสไตล์ที่เน้น combo แบบ combo ที่แท้จริงนะก็คือวูฟเลยนะครับ ยิ่งเจอผู้เล่นแบบผู้เล่นสูงๆแบบสแปมโอ้โหแม่งอย่างโกงนะครับวูฟ แต่บูลเลตครับ เอ้ย โอเคครับทุกคนบูลเลตนะ อันส่วนตัวผมนะสำหรับบูลเลตผมมองว่าบูลเลตไม่สามารถ patch นี้บูลเลตไม่สามารถกลับมาเก่งได้นะครับเพราะว่า ด้วยสไตล์ที่มันกระจอกนะครับมันง่อยนะอยู่นี่พอ ด้วยความที่ damage ไม่สามารถพึ่ง M1 ได้นะครับพึ่งได้แค่ M2 ติดเคาน์เตอร์นะครับไม่ติดเคาน์เตอร์ก็เบานะเพราะฉะนั้นมันก็พึ่งเคียไม่ได้อยู่นี่ไปนะครับ shotgun ครับผม นี่ครับ shotgun แต่ส่วนตัวของทุกคนแล้ว shotgun อยู่ที่อะไรครับ ในเวลาคิดติ๊กตอกติ๊กตอก โอเคไม่พูดมากอยู่ F ไปสไตล์กากๆนะครับอยู่ F ไป เฮ้ย ก็แน่นอนครับว่าทำไมอยู่ F นะครับ ก็ damage ที่ไม่ได้แรงมากนะแต่ถ้ารู้วิธีแก้ทางมันกระโปกแล้วครับฮิตแมน patch นี้โดน nerf มานะครับ nerf หนักด้วยนะครับ nerf ในเรื่องของ stamina ในการ dash นะครับทำให้ ฮิตแมนเวลา dash เนี่ย ก็จะ stamina ลดไวมาก3ทีหมดหลอดเลยนะครับ ก็ damage อะไรก็ยังเหมือนเดิมนะ ก็ให้ A พอสลักเกอร์นะครับ patch นี้ ส่วนตัวผมสลักเกอร์คิดว่าอยู่ B นะครับเพราะว่า มันเป็นสไตล์ที่ต้องเข้าใกล้นะครับแล้ว patch นี้ไอตัวโคนอสที่มาเนี่ยเป็นสไตล์ระยะไกลนะเป็นมวยวงนอกมันตอดติดเคาน์เตอร์อะไรเงี้ย ไอสลักเกอร์อาจจะแพ้ทางนะครับอาจจะสู้ไม่ได้ มาฮอกครับผมฮอกที่โดนปรับใหม่มาถอยหลังได้แล้วมีเกจยิ่งเกจเยอะยิ่งต่อยแรงนะครับ patch นี้ให้ A นะครับ ให้ A นะ patch นี้ถือว่ายังเก่ง เก่งเล่นได้เลยนะ ต่อมาโกดครับผม เคลียร์อยู่ F เลยอยู่ S เลยนะครับไอ้เหี้ยโกดเนี่ย ก็ยังอยู่สไตล์ที่โดนปรับมาขนาดไหนก็ยังไม่ตก meta นะไอ้สับโกดเนี่ย คือมันจะเก่งไปไหนอ่ะไอ้เหี้ยอันนี้ขนาดแม่งโดน nerf มาแม่งยังเก่งอยู่เลยนะโกดเนี่ยส่วนตัวผมนะ ก็อยู่ S ไปเลยนะครับ Iron Fist นะ Iron Fist patch นี้ถือว่าค่อนข้าง จะดีนะ แต่โดน nerf dash มา dash เท่า Turtle ก็ ง่อยไปนิดนึงอยู่ A นะครับ มาฟรีดอมครับสไตล์รูปลักษณ์ของผมเอง อ่ะส่วนตัวทุกคนคิดว่าฟรีดอมอยู่ tier อะไรครับ ส่วนตัวทุกคนคิดว่าฟรีดอมกากไหมครับ ผมถามทุกคนหน่อยครับ ตอบหน่อยครับ อ่ะ โอเคครับ ใช่ครับฟรีดอมกากครับ <laughs> ไม่อ่ะทุกคนผมขออธิบายเลยนะฟรีดอมเนี่ย อ่ะข้อดีคือมันมี3โหมดใช่ไหมแต่ละโหมดไม่ความสามารถของมัน Hitman World Will Wild แล้วก็ Smash ใช่ไหมทุกคน Smash ก็จะมีที่มันโดน buff มา Smash ก็จะมีความแรง ก็โล่แต่ทุกโหมดจะอึดขึ้น ถ้าทำไมผมให้ฟรีดอมอยู่ F ล่ะทั้งที่มันเป็นสไตล์รูปลักษณ์ของผม อ่ะ ผมบอกเลยตั้งแต่ที่ผมเล่นฟรีดอมมาผมไม่เคยมีความสุขในการเล่นมันเลยเพราะว่าแม่งเล่นโคตรยากนะครับฟรีดอมเนี่ย มันต้องใช้ ทั้ง skill play ทั้งเทคนิคฟรีดอมมันต้องมีเทคนิคนะตัวผมเนี่ยเทคนิคมันต้องเยอะ ต้อง เดี๋ยวนี้ปรับ patch มาใหม่แม่งโกงนะฟรีดอมเจอคนเล่นเก่งๆแม่งจะโกงมากส่วนตัวผมก็ ถือว่ามันยังเล่นไม่ค่อยได้นะสำหรับผมให้ F พอ เลื่อนแม่งมีแค่80ด้วยโอ้โหสไตล์ F แม่ง100หมดไอ้เหี้ยที่80สู้ใครไม่ค่อยได้แล้วฟรีดอมนะ ต่อมาครับ สไตล์ใหม่ล่าสุดโครนอสนะครับผม อ่ะส่วนตัวที่ผมไปเล่นมานะ โครนอสผมให้ S นะครับ ด้วยความที่ โครนอสความสามารถของมันอย่างโฟกัสเลยนะครับความสามารถก็คือการที่เราตีติดเคาน์เตอร์ เรากด emote แล้วเรา perfect dodge เราจะได้เกจมาเรากดเกจปุ๊บศัตรูการโจมตีแรกของศัตรูจะช้าลงชั่วขณะหนึ่ง ฟังดูโกงใช่ไหมครับ เหมือนไม่หยุดเวลา จริงๆไม่ใช่นะครับ จริงๆมันแก้ทางโคตรง่ายนะไอโคนอสอ่ะมัน กดโฟกัสปุ๊บ ถ้าเราอยู่นิ่งมันก็ dash ออกมาดิ dash หลบออกมาได้ dash หลบออกมาได้ทุกคน มันกดโฟกัสปุ๊บมันก็ได้แค่ dash ถอยออกมา ถอยหลังแค่นั้นแหละเว้ยคนจะเล่นชาร์จอะไรเงี้ยอาชีพหายเลยนะ ก็ แต่ว่า damage ของโคนอสเนี่ยถือว่าแรงมาก โดยเฉพาะตอนกดโฟกัสคือ damage แม่งโคตรแรงเลยนะครับ แม่งปัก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 โล่ฟรีดอมมันเป็นขี้เลยนะอะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ tier list Untitled Boxing นะครับของผมใน patch นี้ และอีกอย่างนะครับ คือปรับ patch ยังไม่มาอะไรอย่างนี้ ปรับ patch แบบ patch นี้ยังไม่มานะปรับสมดุลมันยังไม่มา ก็จัดไว้ก่อน ถ้าแบบมี มีอะไรนะ มีปรับสมดุลมาเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาจัดใหม่อีกรอบมาดูกันว่าสไตล์ไหนจะโดน buff โดน nerf กันบ้าง ก็จะเป็นสไตล์ที่รักของคุณนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะกดกระดิ่งนะครับจริงจะได้แบบไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะ แล้วก็สาเหตุที่ผมมาทำคลิปนี้เพราะว่าผมลองเล่นโคนอสมานะผมแล้วมันก็มีคนมาถามผมว่าโคนอสมันเก่งหรือไม่ ตรงนั้นผมก็ไม่สามารถตอบเขาได้นะเพราะว่าผมเล่นโคนอสไม่ค่อยเป็นตอนนั้นตอนนี้ผมก็เล่นโคนอสไปได้สักพักแล้วผมก็มองว่ามันก็เก่งนะแต่ข้อเสียมันก็มีไม่ใช่มันไม่มีเลยมันก็มีข้อเสีย แต่ข้อดีมันกลบข้อเสียไปไง คือโฟกัสมันกลบข้อเสียของโคนอสได้นะครับ อะไรประมาณนี้เนาะส่วนตัวที่ผมไปเล่นมาโอเคครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับเจอกันครับทุกคนเจอกันครับ